Sis Kitchen by Lactasoy สนับสนุนโดย Lactasoy Extra สามร้อย ไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนไป Lactasoy Extra สามร้อย รักคุณไม่เปลี่ยนแปลง
คริสปอเต้ยวันนี้นะเจนจะมาทำเมนูเก๋ๆที่เหมาะกับสาว healthy อย่างเรา กับเมนูพุดดิ้งฟักทองญี่ปุ่นค่ะ ส่วนผสมนะคะก็มีฟักทองญี่ปุ่น เจลาติน น้ำตาลนะคะ แล้วก็มีมะม่วงสุก มีกีวี มีมะละกอ แคนตาลูป แล้วก็แก้วมังกร และที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะคะ นมถั่วเหลือง Lactasoy ค่ะ วิธีทำนะคะ ขั้นแรกเราต้องเติมนมถั่วเหลือง Lactasoy ลงไป ใส่เจลาตินลงไปนะคะ ผสมกับนมถั่วเหลือง Lactasoy ค่ะ ใส่ฟักทองบดลงไปนะคะ ใส่น้ำตาลทรายแดงค่ะ เราก็เคี่ยวจนเดือดนะคะ เสร็จแล้วก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ หม้อนี้นะคะมีประโยชน์มากเลยค่ะ มีทั้งเบต้าแคโรทีนจากฟักทองนะคะ แล้วก็มีโปรตีน แล้วก็แคลเซียมจากนมถั่วเหลืองด้วยค่ะ เมนูเดียวเนี่ยได้ประโยชน์หลายต่อเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำสิ่งที่เราต้มเมื่อสักครู่นี้นะคะ มาใส่แม่พิมพ์ค่ะ เอาไปแช่ในตู้เย็นไว้สัก สองถึงสาม ชั่วโมงให้มันแข็งตัวก่อนนะคะ พอแข็งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องนำออกจากแม่พิมพ์แล้วก็มาจัดแต่งให้สวยงามค่ะ เลิศไหมล่ะคะ ถ้าเกิดว่าอยากทำเมนูนี้บ้างนะคะ หรือว่าอยากจะดูเมนูย้อนหลังของเจนก็เข้าไปได้ที่ Facebook ของ Lactasoy Official นะคะ